ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุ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  สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม ช่องนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ กรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้ครับวันนี้ครับ วันนี้ เป็นถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี นะครับ ซึ่ง นานๆนานๆที นะครับนานๆทีจะมี แบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับ แอดมินเนี่ยนะครับ มี จุดประสงค์หลักในการทำคลิปขึ้นมาต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ เผยแพร่นะครับพระสมเด็จนะครับกุวัดกัลยาณมิตรนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้เห็นนะครับว่าพระแท้ นะครับของกุวัดกัลยาณมิตรเป็นอย่างไรนะครับเออ วันนี้ครับวันนี้ครับมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ คอมเมนต์นะครับบอกว่า ทำยังไงอยากจะได้พระนะครับอยากจะได้ไว้บูชาบ้างสักองค์หรือสององค์ นะครับ แอดมินก็เลยนั่งคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้ว เรา มีมีพระนะครับเราแบ่งปัน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้นำไปบูชาต่อ นะครับ เพื่อที่จะไป เขาเรียกอะไรครับสืบสานพระพุทธศาสนา นะครับตาม นะครับที่ท่านสมเด็จพระจันโตท่านพูดไว้นะครับท่านทำพระไว้เนี่ยครับก็คือ อยากจะให้อนาคตข้างหน้าเนี่ยยังเห็นว่ายังมีพระศาสนาอยู่นะครับแล้วก็ใช้นะครับ พระเนี่ยนะครับ เป็นทุนนะครับในการทนุบำรุงพระศาสนาต่างๆนะครับผมวันนี้ครับ แอดมินก็เลยตัดสินใจครับ นำพระนะครับวันนี้แอดมินจะมาเอาเอาพระนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยได้แบ่งปันกันไปนะครับเช่าบูชาไป นะครับ วันนี้นะครับแอดมินได้นำพระ ชุดแรกนะครับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะครับ เป็นพระพิมพ์อะไรครับ เพื่อนทราบไหมครับเนี่ย พิมพ์นี้คือพิมพ์ เจ ดี นะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี อยู่ในชุดไตรภาคีเลยนะครับใหญ่ได้ดี นะครับ แต่นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับของพระพิมพ์เจดีย์อันนี้สององค์นี้นะครับเป็นเนื้อขาวปูนเปลือกหอยนะครับแก่ปูนนะครับลงรักนะครับปิดทอง นะครับลงรักปิดทองแอดมินให้ดูองค์ที่หนึ่งครับองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับยังแอดมินเลือกมานะครับเอาเลือกองค์ที่มีความชัดนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเศียรนะครับพระพักตร์เนี่ยท่านจะกลมใหญ่นะครับแล้วก็มีหูเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับหูคน นะครับก็คือหูมีหูแหลมๆนะครับ หูแหลมๆเดี๋ยวแอดมินจะใช้ไม้ชี้ให้ดูว่ามีหูยังไง หูแหลมๆก็คือหูบริเวณนี้ครับเนี่ยบริเวณตรงนี้ครับเนี่ยหูแหลมๆเห็นไหมครับด้านข้างสองข้าง นะครับแล้วก็จะมีนะครับอกเนี่ยนะครับ อกมีลักษณะเป็นอกวีใหญ่อกผายครับอกใหญ่เลยเห็นไหมครับ อกใหญ่เลย นี่ครับ เห็นไหมครับดูปิซึมนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงเจดีย์ครับพิมพ์ทรงเจดีย์ นี่ครับมีกรอบนะครับกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์องค์ที่หนึ่ง งดงามนะครับให้ดูด้านข้างครับให้ดูด้านข้างการตัดนะครับ เห็นไหมครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับ ใหญ่ได้ดีนะครับดีคือดีที่สุดแล้ว นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็คือจะมีลักษณะมีพระอีกหนึ่งองค์มาติดไว้นะครับแต่ว่า ด้วยนะครับแอดมินนะครับได้มีการ ต้มน้ำร้อนนะครับแล้วก็ใช้ไอน้ำนะครับเข้ามาแยกองค์พระออกไป นะครับแยกองค์พระออกไป ให้ดูด้านหลังนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาครับองค์นี้ครับ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ให้เพื่อนพี่ๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายแอดมินจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนครับว่าเป็นพิมพ์ทรงอะไรบ้างนะครับ ให้ดูด้านข้าง เห็นไหมครับ บริเวณด้านนี้ก็คือเมื่อนะครับพระไปถึงช่วงช่วงหนึ่งแล้วก็มีเป็นพวกมวลสารนะครับที่ มดปลวกหรือว่าการย่อยสลายนะครับเขาก็จะเกิดโพรงเกิดรู นะครับให้เห็นนะครับซึ่งมองได้เลยครับว่าเป็นพระแท้ครับ แอดมินลองคำนวณดู พระสมเด็จกุวัดกัลยานี่ หนึ่งร้อยห้าสิบปีอัพนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีอัพ สร้างราวๆสองสี่ศูนย์สี่นะครับถึงสองสี่หนึ่งสามก็คือช่วงที่ทำพระบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับแอดมินให้ดูนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์หลักครับ เนื่องจากว่า เนื้อหามวลสารหลักเลยของ พระกุวัดกัลยาณมิตรก็คือจะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับเปลือกหอยนะครับสีขาว นะครับเปลือกหอยสีขาว นะครับนี่คือพิมพ์ ทรง เจ ดี นะครับ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เห็นเพื่อนพี่ๆจำไว้ก่อนนะครับนี่คือ เอ หนึ่ง ทีนี้ครับมาดูทรงเดียวกันครับพิมพ์เดียวกัน เอ สอง ครับ เอ สอง นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ นี่ครับ องค์นี้จะมีคราบกรุ จะมีคราบกรุนะครับจะมีคราบกรุทำให้ ดูแล้วนะครับ เก่านะครับดูแล้วเก่านะครับ พื้นเนื้อลักษณะเนื้อหรือผิวเนี่ยนะครับมีลักษณะแห้งนะครับมีลักษณะแห้ง เห็นไหมครับ เหมือนมันจะยึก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 หน่อยครับแต่พยายามจะจับให้นะครับ ดูครับ ดู น้ำปูนนะครับหรือบริเวณคราบแคลไซต์ที่ได้เกาะตามองค์พระเห็นไหมครับ นี่นะครับเนื้อหามวลสารไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าไปดูคลิปของอ ของท่านอาจารย์โจ๊กนะครับ ท่านเคยส่องไว้นะครับจะมีทั้ง ผงพุทธคุณมีทั้งเม็ดแดงเม็ดดำมีทั้งผงทองนะครับ ลักษณะอันนี้คล้ายๆกับองค์เมื่อกี้นะครับคล้ายกันเลยเนื่องจากว่าน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยครับ นะครับ ดูครับ ให้ดูครับปริซึมนะครับมีทรงสามเหลี่ยมเห็นไหมครับนี่ครับ ทรงสามเหลี่ยม พิมพ์ทรงนี้นะครับก็คือพิมพ์ทรงเจดีนะครับให้ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับดูความเก่า หนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ องค์นี้นะครับด้านหลังเนี่ยยังมีคราบนะครับแอดมินคิดว่าน่าจะเป็น น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ซึ่งคราบน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยนะครับจะเอาไว้ติดพระนะครับจะไว้ติดพระ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยจะเอาไว้ผสมในเนื้อพระถูกไหมครับ นี่นะครับแล้วก็สีดำๆนี่คือคราบกรุนะครับ ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ อยู่ในกรุ สุสานนะครับวัดกัลยาณมิตรนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ ให้ดูด้านข้างครับพยายามจะให้กล้องโฟกัสนะครับ ให้กล้องโฟกัสสวยๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับเมื่อกี้นี้ครับเข้าแล้วครับปึ๊บนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับคนไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากจะบูชาอยากจะได้ไปนะครับ แอดมินนะครับแอดมินให้ให้เพื่อนๆพี่ๆบูชาพระนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นี้องค์ละ สามพัน บาท นะครับหากเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับ โทรมาได้เลยครับเดี๋ยวแอดมินจะให้เบอร์โทรไว้ด้านหลังนะครับ นะครับนี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับองค์ที่ เอ หนึ่ง แล้วก็องค์ที่ เอ สอง นะครับเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตไปไวสักนิดครับแอดมินจะมีให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมอีกนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆดูไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราโทรมาครับแล้วเดี๋ยวทักไลน์ส่งรูปให้ดูได้นะครับแต่องค์นี้ให้ดูก่อนนะครับขออนุญาตเก็บองค์ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็องค์ เอ สอง นะครับ ต่อไปนะครับ ครั้งนี้ครับครั้งนี้เมื่อมีนะครับ เมื่อมีพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับก็จะต้องมีนะครับ มีเนื้อหาปูนเปลือกหอยแล้วนะครับก็จะต้องมีเนื้อหา เป็นผงวิเศษ เป็นผงวิเศษซึ่งหาได้ยากมากนะครับ ซึ่งหาได้ยากมากนะครับแอดมินนำมาสององค์ครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับแล้วก็ได้บูชาเก็บไว้นะครับเป็นชุดไตรภาคี นะครับชุดไตรภาคี ใหญ่ได้ดี นะครับ เมื่อกี้เป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แต่นะครับ องค์ที่แอดมินนำมาบรรจุไว้ให้เห็นและได้ดู อันนี้ก็เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์เหมือนกัน แต่นะครับ บี หนึ่ง และ บี สอง นะครับ องค์ที่หนึ่งและองค์ที่สองนะครับซึ่งมาครั้งที่สองเนี่ย องค์นี้จะเป็นเนื้อผงวิเศษ เป็นเนื้อผงวิเศษนะครับผงอิทิเจผงปัทมันนะครับผงพุทธคุณนะครับผงตีนิสิงเหนะครับ แคล้วคลาดนะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ พูดจาสิ่งใดนะครับ ต้องการสิ่งใดนะครับ สามารถที่จะดลบันดาลให้ได้นะครับอธิษฐานครับ อธิษฐานขอครับ อธิษฐานขอนะครับมาดูกันครับองค์ที่หนึ่งครับ องค์นี้นะครับองค์นี้หายากนะครับแอดมินมีอยู่แค่แบ่งมาให้นะสององค์นะแอดมินเหลืออยู่แค่ หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่สี่องค์เท่านั้นเองครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับซึ่งเป็น เนื้อหานะครับผงวิเศษนะครับ โอ้ จะสวยขึ้นมานะครับสวยขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับจากองค์ สององค์แรกเมื่อกี้นะครับสององค์แรกเมื่อกี้นี่ว่าสวยสององค์นี้ยิ่งชัดเจนขึ้นมาใหญ่ครับ แอดมินให้ดูตรงไหนครับแอดมินให้ดูตรงที่ ตรงที่นี่ครับ ตรงบริเวณแข้งเห็นไหมครับจะมีลักษณะขานะครับพาดให้เห็นเลยนะครับลักษณะขาพาดให้เห็นเลยนะครับ ขาพาดให้เห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ลักษณะองค์พระนะครับองค์ บี หนึ่ง เนี่ยนะครับ องค์แรกนะครับก็คือท่านจะมีลักษณะ ไม่ไม่พิมพ์พิมพ์ทรงเนี่ยจะจะตัดไม่ตรงนะครับตัดไม่ตรงด้านด้านนี้ก็จะตัดตรงนิดนึงแต่ด้านด้านทางขวาเนี่ยนะครับด้านทางซ้ายองค์พระขวามือเรา จะตัดเฉียงขึ้นมาสักนิด นะครับจะตัดเฉียงขึ้นมาสักนิด เห็นไหมครับแล้วบริเวณด้านด้านใต้องค์พระเห็นไหมครับจะมีการเยินเห็นไหมครับ จะมีการเยิน นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ดงรักปิดทองแล้วก็นะครับดงรักปิดทองให้ดูด้านข้างนะครับ ให้ดูด้านข้าง เนื้อหาที่เป็นผงวิเศษนะครับเนื้อหาที่เป็นผงวิเศษเนี่ย จะหายากนะครับจะหายาก ด้านหลังเนี่ยนะครับเห็นไหมครับจะมีตัดและจะมีลักษณะเป็นรอยผ้า เป็นรอยผ้า นะครับรอยผ้าจีวรพระนะครับ เห็นไหมครับ การตัดแอดมินคิดว่าตัดตั้งจากข้างหลังไปข้างหน้าครับเนื่องจากว่า การตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังเนี่ยทำให้ด้านหลังเนี่ยเหลี่ยมลง นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับดูด้านบนครับ ตรงนี้เนื้อหามวลสารนี่นะครับสุดยอดเลยครับ เนื้อหามวลสารนี่นะครับ นี่คือ บี หนึ่ง นะครับ แล้วมาดู บี สอง ครับซึ่งเป็นลักษณะพิมพ์เดียวกันครับนั่นคือพิมพ์ทรง เจดีนะครับพิมพ์ทรงเจดี เห็นไหมครับแต่เป็นเนื้อหาผงวิเศษนะครับ ผงวิเศษให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับ เห็นไหมครับลักษณะพิมพ์ทรงนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ลักษณะตัดแบบเอี้ยวนิดนึงครับ แต่ว่าพระพัก นะครับพระพักเนี่ยลักษณะกลมใหญ่เลย ดูที่ตรงแข้งครับเห็นไหมครับตรงแข้งมีเส้นนะครับมีเส้นเส้นขานะครับเส้นขัดสมาธิลาบนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับอยู่ในชุดไตรภาคีใหญ่ได้ดีนะครับของวัดกัลยาณมิตรนะครับหากใครมีไว้นะครับแอดมินคิดว่า น่าจะนะครับ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเหมือนกับของแอดมินนะครับซึ่งแอดมินเนี่ย นะครับได้ได้คล้องอยู่นะครับใหญ่ได้ดีนะครับถูไว้บ่อยครับ ถูไว้บ่อยด้านหลังองค์พระเห็นไหมครับจะมีลักษณะก็คือ คล้ายๆกับลายจีวรพระนะครับลายจีวรพระ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อหามวลสารผงวิเศษนะครับเนื้อหามวลสารผงวิเศษ ผงวิเศษนี่นะครับแอดมินเปิดราคาอยู่ที่องค์ละ ห้าพัน บาทนะครับ ทั้ง บี หนึ่ง และ บี สอง นะครับราคาเท่ากันนะครับ ราคา ห้าพัน บาทนะครับ แอดมินว่าไม่แพงหรอกครับ นะครับเพราะว่าพระปลอมเนี่ยที่ขายกันอยู่ตามตลาดเนี่ย สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย แล้ว นี่พระแท้การันตีครับ ถ้าไม่แท้ นะครับส่งคืนมาแอดมินคืนเงินให้เต็มเต็มจำนวนครับ นะครับ ให้ดูนะครับอันนี้คือพิมพ์ทรง เจดี นะครับเนื้อหามวลสารผงวิเศษนะครับ แอดมินนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้เช่าบูชาเก็บไว้นะครับองค์ละ ห้าพัน บาท นะครับ สององค์นี้นะครับสององค์นี้องค์ละ ห้าพัน บาทนะครับ ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับเมื่อมีพิมพ์ เจ ดี แล้วนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ครับแอดมิน ก็นำพิมพ์นี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้เช่าบูชาเก็บไว้ครับ พิมพ์อะไรครับ นี่ครับพิมพ์อะไรครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอาเบอร์ อันนี้ออกก่อนนะครับ บี หนึ่ง และ บี สอง นะครับให้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรตอนหลังไว้ให้นะครับ องค์นี้นะครับก็คือ ซี หนึ่ง และ ซี สอง นะครับ เมื่อกี้เป็นพิมพ์ทรง เจ ดี นะครับสองเนื้อหามวลสาร คราวนี้นะครับเมื่อมีพิมพ์ เจ ดี ก็ต้องมีพิมพ์เส้นได้ครับ แอดมินนะครับนำพระนะครับซึ่งแอดมิน นะครับ มีอยู่นะครับ เจ็ดแปด องค์นะครับวันนี้นำมาสององค์ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมีชุดไตรภาคีของวัดกัลยาณมิตร เก็บไว้นะครับ บูชา นะครับ ของ ใส่ เลี่ยมทองของคอได้เลย นะครับเพียงเลี่ยมทองของคอได้เลยนะครับ องค์แรกครับ ซี หนึ่ง ครับ ซี หนึ่ง นี่นะครับ เป็น นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับซึ่งนะครับเห็นไหมครับ จะมีคราบกรุมากสักนิด นะครับเพราะว่าตอนที่แอดมิน ใช้ต้มนะครับไอไอน้ำนะครับ คือแอดมินไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะ เขาเรียกอะไรครับเอามือ ขจัดคราบออกไปมาก เนื่องจากว่ากลัวว่าจะไปทำให้องค์พระท่านนะครับเสียความสวยงาม นะครับเสียความสวยงาม นะครับทำให้กลัวว่าจะ ตรงไหนที่นูนตรงไหนที่ ที่ที่ท่าน มีเป็นพิมพ์ทรงที่สวยแอดมินก็กลัวแอดมินก็เลย ปล่อยไว้อย่างนี้ครับนั่นคือความคลาสสิกของท่านนะครับ คือเรามองรู้นะครับว่านี่คือพิมพ์ เส้นได้ นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับของกุวัด กัลยาณมิตรนะครับของกุวัดกัลยาณมิตรให้มีให้รู้ครับว่าเป็นแบบนี้ กุวัดกัลยาณมิตรนะครับ พิมพ์ทรงจะคล้ายกับกรุวัดระฆังนะครับ จะคล้ายกับกรุวัดระฆัง นะครับ ดูนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูด้านข้างครับด้านข้าง มีคราบนะครับมีคราบกรุมีคราบนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอยนะครับพระติดนะครับ อยู่องค์หนึ่งนะครับตรงนี้อีกองค์หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีสองสามองค์ แล้วก็จะมีรอยเห็นไหมครับเป็นรอยจีวรพระนะครับ แล้วก็จะมีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับซึ่งน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยนะครับ บ่งบอกให้เห็นครับว่าพระแท้ เป็นอย่างไรพระเก๊เป็นอย่างไรนะครับแอดมินเชื่อครับพุทธคุณนะครับสุดยอด นะครับ มีแต่ได้นะครับได้ในสิ่งดีๆครับได้ในสิ่งดีๆ นี่ครับแอดมินมาให้ดูนะครับเห็นไหมครับดูด้านข้างด้านนี้ครับ มีความผุความกร่อนออกไปนะครับ ก็ตามเวลานะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนี่องค์ที่หนึ่งนะครับ ซี หนึ่ง นะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ซี สอง ครับ ซี สอง จะมีลักษณะก็คือจะมีอ่า อ่า อ่าคราบของรักเนี่ยยังยังยังพอให้เห็นอยู่บ้างนะครับภาพของรักยังพอให้เห็นอยู่บ้าง ก็จะมีขี้กุหนาพอสมควรครับอยู่ด้านด้านด้านขวามือองค์พระนะครับ แล้วก็ยังเห็นนะครับเห็นเหมือนเดิม นะครับก็คือลักษณะองค์พระนะครับมีพระพักตร์คล้ายๆหัวไม้ขีดมีเส้นขึ้นไปจรดซุ้มนะครับเส้นไปจรดซุ้ม พิมพ์เส้นด้ายเนี่ยนะครับ นะครับแอดมินเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่า คนที่แกะพิมพ์ก็คือหลวงวิจารณ์จรนัยนะครับ หลวงวิจารณ์จรนัยนะครับถ้าหลวงวิจารณ์จรนัยเนี่ยนะครับเข้ามาแกะพระขององค์ พระองค์สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยก็คือสองสี่ศูนย์แปดนะครับท่านมาท่านท่านเจอกันแล้วนะครับตอนสองสี่ศูนย์แปด สวยงามนะครับสวยงามทั้งสององค์เลยนะครับเดี๋ยวองค์นี้อันมีให้ดูด้านหลังนิดหนึ่งครับอันมีให้ดูนะโอ้มาหลายนาทีแล้วนะครับ นี่ครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อแอดมินมาได้ครับ ติดต่อแอดมินมาได้ครับแอดมินให้เบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สี่ สาม นะครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สี่ สาม เป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆแอดมิน ก็จะเจอ นะครับถ้าอา เซฟนะครับในไลน์ก็จะเจอ นะครับแอดมินแล้วก็ทักมาได้เลยครับเพื่อที่จะได้ส่งพระนะครับให้ดูนะครับ แอดมินวันนี้นะครับนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู ได้เช่าบูชาพิมพ์เส้นด้ายนี้นะครับแอดมิน ปล่อยให้เพื่อนๆพี่ๆบูชาไปในราคาองค์ละ ห้าพัน บาทนะครับ เท่ากับพิมพ์ทรงเจดีย์เพราะว่าเนื้อหาเป็นผงวิเศษ นะครับเนื้อหาเป็นผงวิเศษถ้าเป็นเนื้อปูนปักเนื้อปูนขาวเปลือกหอยแอดมินจะให้เช่าบูชาในราคาองค์ละ สามพัน บาทนะครับ ท้ายตอนนี้มาท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆพี่ๆคนไหนถ้าสนใจทักมานะครับ ทักมาครับอย่าลืมครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ